สวัสดีจ้าพี่น้องนะ แสงยามเช้าของเราเนาะ แสงพระอาทิตย์ขึ้นยามมื้อเช้าบ่ทันได้ขึ้นซ้ำแสงตอนเช้าเช้า ตี 5กว่า นะ ตี 5กว่าน้องบีต้องเสร็จภารกิจนึ่งข้าวแล้วพี่น้อง คันซั้นมันสิบ่ทันไปใส่บาตรอ๋ออากาศ สดชื่น ยามมื้อเช้าอากาศปลอดโปร่ง สูดเอากลิ่นไอธรรมชาติให้ได้หลายที่สุด ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เปลวแดดกำลังออกแต่ว่าแดดบ่ทันได้ออก พระอาทิตย์ยังบ่ทันได้ขึ้น นะ ยังไม่พ้นเลย ไฟทางก็ยังบ่ทันได้ปิดเด้ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าแม่นแล้วสวยแล้วบ่ทันได้ปิดเด้พี่น้องนี่ ไฟทางยังบ่ทันได้ปิด ไฟทางยังไม่ได้ปิด ยามมื้อเช้าเช้านี้ แล้วน้องบีจะพาไปเมืองมื้อนี้ได้หยังไป วัดแน่ ไปถามข่าวอาการแม่มื้อวานนำ รถล้ม เดี๋ยวเราไปถามข่าวนำ เย็นดีมาก น้องบีฮ้อนฮ้อนแต่ตื่นขึ้น ว่าสิโพน้ำ บ่ได้อาบน้ำ บรรยากาศเนาะ ไปเฮาเข้าไปเมืองได้หยังกิน ไปถามอาการแม่เจ็บหลายบ่ แทนแทนแทนเอ้า ยังไม่ได้ออกมาบ่ นี่มาเมืองกับข้าววันนี้ นะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนูโปรดเหมือนเดิม ได้แกงเส้นพี่น้อง แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ใส่กะทิ ใส่ไก่ใส่กะทิ แกงวุ้นเส้น เสาะ3ถุงถุงหนึ่งแบ่งไว้นำแล้วก็ อัน หมูปิ้งใกล้แล้วแล้ว ใกล้แล้ว แม่น แล้วหมูปิ้ง ใส่หมูปิ้งไว้เล็กหน่อยนำอันนี้เนี่ยไป
ไปแล้วก็ได้แม่
จังหัน ซื้อหยัง
ไว้จะซื้อกับข้าวถ้ามัน ถูเหลือก็ไปกูใส่น้ำเนี่ยหั่นล่ะ
ยังบ่บุ
สิบ่ยัง
เอามึง นี่ เป็นจั่งใด
อืม ไข้แน่
อาการ รถล้มมื้อวานพร้อม
รถกับผ้าลม
เทิงไปบีบ มื้อวานนี่ก็ไข้พี่น้อง
ให้แล้วอีนั่น
ไข้มันมาเหลือเก็บรถล้ม
มันเอียงมันเอิ้นเส้นมันขี้กระดูก
เส้ น กับเวลาอันอิหยังเกาะ
เส้นเอ็นกระดูก
คือกันกับเวลาเราอั่นเก็บเชือกแล้วเราบ่มือเชือกออกมันขอดนั่นล่ะ
มันสิขอดแล้วมันสิขอดไปก็3-4จุด
อืม
1จุด2จุด3จุด4จุดนี่
มันปวดแรงหลายมันจนคายออกเองเพิ่นเหยียบหมอบีบจนว่าบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยว่าซั้น
โอ้ บ่แม่นคายออกเดะ
บ่ทันได้อันนั้นเลยพลิกออกเองเลยว่าซั้นเลาว่า
พลิกเบิดพลิกเบิดลงพลิกเบิดลง ออกจากกระดูกมันพลิกลงพลิกลงเนี่ยมันขี้กระดูกอยู่จั่งซี้ขึ้นมาขี้
อืม แท้ๆเส้นมันบ่ได้อยู่หน้าขากับข้างหลังพี่น้องมันอยู่ข้างข้างนี่
นี่ มันอยู่ที่ข้างนี่
อยู่ข้างข้าง
มันก็ย่างได้เลยแต่ว่ามันให้เก็บห้อยมือแน่
เหลือแต่ในบักบ้าในบักบ้าเพิ่นบอกคันมันบ่ไข้แฮ่งค่อยไปเอาออกเนาะ
กับมันรถล้มเมื่อวาน แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก มันบ่เป็นหยังดอก
แม่นอันนี้มันน่าจะไข้ไปนำกัน เป็นหยังคือได้ไปรถล้มเกาะ
โอ้ยว่าเจ้าของนั่นจ้างรถแล้ว ไก่ ลงเขาเพิ่นก็เลยสิไปไล่ไก่
สิไปไล่ไก่
เลยลงเลยกับคน
แท้ๆขาบ่ได้จั้ง
ขาข้างนี้มันบ่แข็ง
ขาจั้งรถบ่ได้จั้ง
ขารถบ่ได้จ้าง
เอาขาเจ้าของลง
ขารถบ่ ทดสอบ กับตัวนี้ล่ะก็บ่เจ็บดอก บ่ตายดอก
ใจหัวใจ
แต่หัวใจผู้ใหญ่ผู้ใดยันให้ตายก็บ่ตายดอก
<laughs> ขาอันนั้นพี่น้องขาจั้งรถบ่เอาลง
อีวัน อีวันตายยาก
ขาจั้งรถบ่ยอมเอาลงบัดนี้เพิ่นเอา
เออ
เพิ่นสิเอารถยั่งนั่นแหมมันก็หงายลงเลยหั้นตั่ว มันก็หงายลงเลย
บุญค้ำบุญสู้แม่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
จั่งว่ามื้อวานเขาเจ้าก็ถามว่าซั้นเนาะผู้ไปบีบ เราค้ำเราอันนี้อยู่ดอกว่าซั้น
บ่เป็นหยังดอก
ไวไวเด้อมากินข้าว
กินข้าวเด้อจักหน่อยสิไป
ได้หมูปิ้งให้เด็กน้อยนำ
เหยียดหลังก่อน
ปวดเด้
มันบีบไหมปวดอยู่แต่ว่าก็มีแห้ง
ตอนเขาเจ้าเอาออกมีแรงว่าซั้นแม่เลาว่า
ทั้งเจ็บทั้งมีแห้งทั้งน้ำตาแตกพุ่นล่ะ
ย่างบ่ได้เลยเนาะมื้อวานนี่ปวดจนสิเป็นรอย
ทั้งขี้โดนละ
หลายคนถามว่าคือบ่ไปหาหมอกระดูก ไปโรงบาลไปแล้วฉีดยามันก็ปวดคือเก่า
โอ้ยไปแล้ว มันบ่แม่นกระดูก
มัน บ่ได้เป็นกระดูกมันเป็นเส้น
มันเป็นเอ็นขี้กระดูก
แม่นเป็นเส้นเป็นเอ็นพี่น้อง
นอกจากผ่า
ป่านนี้คันถ้าเป็นทางวิจัยเพิ่นทางหมอเพิ่นก็บอกให้ไปผ่าแม่นบ่ล่ะ
ให้ไปผ่า
ก็ประมาณนี้บ่แม่นว่าเราบ่ไปเดะ
แต่ว่าเราไป เอาออกนี่มันก็ออกแล้ว
อันนี้คือเราไปกดเส้นออกเพราะว่าเส้นมันเข้าที่กระดูกมันเข้าอันนี้กัน
มันก็ไปได้ เพราะว่าไปมันบ่แม่นว่าเฮ็ดเป็น
มันบ่แม่นกระดูกเดะ
นั้นอีหยังในมือนั่น ไปจูงควาย
มันพลิก
ไปตกหลุม มันก็เลยแท้งเลย
ขาพลิกเลย
ขาพลิก มันบ่แม่นว่าไปเฮ็ดเจ็บเฮ็ดปวดมาแต่ไสเด้พี่น้องรู้จักต้นปลายสาเหตุมันอยู่
<laughs> พี่น้องก็สิว่าบ่ไปหาหมอล่ะนะเรา ว่ามื้อแม่เลาแฮ่งกินยาคักพี่น้องแฮ่งฉีดยาก็คือเก่า
มัน ยังฉีดยังแจงยังยาคลายเส้นให้กินอยู่ตลอด
ยาคลายเส้นเลาก็มี ยาของโรงบาลของคลินิกก็มี อันนี้คือเราอยากไปเอาออกแม่น
หมอกระดูกคลินิกก็ไปเพิ่นก็แนะนำให้ไปผ่าพุ่นล่ะมันบ่แม่นแนวสิไปผ่าเนาะก็รู้อยู่
คือช่วงยายที่เลาว่าเลาเจ็บเจ็บเราพาไปคือกัน อันก็เลยถามเพิ่นเพิ่นก็เลยแนะนำมันบ่แม่นกระดูก มันไอ้รักษานำเพิ่นนี่มันบ่แม่นไอ้กระดูกเพิ่นบอกว่ามันเป็นเอ็นเป็นหยังเกี่ยวคันถ้านั้นก็ไปเอาออกก็ได้ตอนนั้นเราก็ไปถามคือกันแล้วก็เพิ่นบอกยายจั่งซี้ล่ะ
เป็นหมอกระดูกเลยเด้อสิ
แม่นหมอเราก็ไปหาหมอกระดูกหั้นล่ะ
ว่ามันกระดูกเพิ่นหัก
นึกว่ามันกระดูกมันอิหยังเพราะว่าช่วงเลาล้มนั่นแหม
ไปเบิดหาหมอน้ำมนต์ก็พาเราไป
หาหมอน้ำมนต์ว่า
หมอเป่า
หมอน้ำมนต์หมอเป่านี่คือเลาอยากไปเองเดะ
หมอจัดกระดูก
เลาก็เลยพาไปแม่น มันก็บ่แม่นมันเป็นในตัวเลา
เพิ่นก็ว่ามันบ่แม่นกระดูกหัก อันนี้คือกันมันบ่แม่นกระดูก
อันนี้ของแม่มันบ่แม่นกระดูกมันเป็นเส้นเป็นเอ็นพี่น้อง
เอ็นมันแข็งมันมาคี
เอาเอิ้นง่ายๆก็เอ็นพลิกอะ
กระดูกไว้ เอ็นพลิก
เอ็นพลิกเส้นพลิก
จังวันมาบาดมันบ่มีเวลาพัก
แม่นมันก็มา
ไปบีบมาแล้วก็บ่มีเวลาพัก
บีบมาสองรอบแล้วเดะบ่แม่นว่าเราแต่รอบเดียวบัดนี้ช่วงนั้นก็มาโจมยาย โจมยายก็บ่เท่าใดมันมาหนักตอนไปเอาควายนี่ล่ะขามันพลิก พอขาแม่เลาพลิกแล้วแล้วมันก็มายากงานยายมันก็บ่ได้พักเลย มันก็เลยเป็นเจ็บหลาย ก็มาโทมจั่งว่ายายเสียพอดีก็ยากงาน นี่ล่ะก็เพิ่งไปเอาออกอีก
มีแรง
แม่นมันแฮ่งไคมันบ่ ลอยคือช่วงมื้อวาน มื้อวานเลานี่ปวดหลาย
หมอกำสัก รถมาโลดนี่ล่ะ
<laughs> เทิงวันเกิด
มันเกิดจากของบ่แม่น
มื้อวานวันเกิดมีแต่แนวเจ็บวันเกิด
มื้อนี้ล่ะ
มื้ออ๋อมื้อนี้ 27วันจันทร์เออ
เออ ยายน้อยมันให้อวยพรให้ก่อน
โอ้27มื้อนี้พี่น้องวันเกิดแม่มื้อนี้
ตรงกับวันจันทร์พร้อม
วันที่ 27 นึกว่าแม่นมื้อวานบ่แม่น
เกิดวันจันทร์พร้อม
วันจันทร์
แต่ว่าในใบนั้นมันเป็นวันพุธ
วันจันทร์ วันจันทร์
ก็ ขอบคุณมากมากนะคะ ลืมพี่น้องว่าหันลืมสวัสดี
ลืมสวัสดีกัน ลืมทักทายกัน
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณพี่น้อง ที่ห่วงใยเนาะ
ที่ถามไทย ถามไทยเขามา แล้วก็ แนะนำ ทุกอย่าง
แนะนำแม่น
ทุกอย่างทุกอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ก็สิไปปฏิบัติเนาะ
แม่น
ไปปฏิบัติได้ก็ได้คันบ่ไปปฏิบัติก็อยู่จั่งซี้ลองเบิ่ง
เออก็
<laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เก็บมันแล้ว นี่
มันก็บ่เป็นหยังหลายแล้วล่ะ
แต่ว่าก็ไข้แล้ว
ใช่แล้ว
มันก็สิเหลือแต่เจ็บ
ถูกทิ้งแน่
นิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเพิ่นกดออกเพิ่นก็จนว่าแม่อดได้บ่คันอดอัน
มันมื้อนี้เพิ่นก็กดให้ บ่ได้มันรู้
จนสิไข้แตกพู้นเดะคันหนูเอาออกได้เพราะว่ามันเส้นมันขอดแรงพี่น้อง
ขอดมันสิขอดหลายแล้ว
เอื้อยที่เลาเอาออกน่ะ เพราะว่าแม่สิเก็บแรงเดะแล้วก็อาจจะไข้ได้ว่าซั้นเลาว่า
แต่ว่ามันสิไข้แตกพู้นล่ะ
ก็เลยว่า เออ เจ็บก็อดเอาว่าซั้นแม่เลาว่า เพราะว่าของเลามันปวดหลาย
เทิงเจ็บเทิงเอาออกเทิงมีแรง เทิงเจ็บจนน้ำตาแตกพู้นล่ะ
ของเลาจนว่าป๊าดแม่เลายังทนบ่มีผู้ใดทนอั่น
ตีนมันได้
เลาบีบได้
<laughs> ตีนเน็กออกอย่างเดียวเลย
มีแม่ว่าซั้นเลาว่า ก็เลยเอาออกได้ สมกับเลาอยากเอาออกให้อีหลี
ปกติก็แม่นแม่เพิ่นนั่นล่ะอันนี้เพิ่นเฮ็ดได้
แม่นแรงเลาบ่ค่อยฮอด สมกับเลาอยากเอาออกให้ต่อให้มันแบบว่า
โอ้โดนพร้อม
เจ็บปานใดเลาก็อดเอาโดนเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้จนออกจนหมดน่ะ ออกจนหมด
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแต่มันนั่นขาเข่าแม่ก็ไปมา
แม่นแต่ว่าอันของหัวเข่าเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
ดอมให้มันไข้ซะก่อนมื้อนี้
เพราะว่าเพิ่นเอาตัวมันหนักๆซะก่อนแม่นมันอาจจะไข้หรือมันยังเหลือแฮ่งมาเอาออก
แต่ว่าคันมันไข้ก็มันไข้ไปโลดว่าซั่น แต่ว่าเว้าพื้นตัวนี้มันไข้แล้ว
เพราะว่ามันข้างๆแม่น คันถ้าสิบีบหัวเข่าไปนำกันเลยเลาย้านมันเจ็บหลาย
มันไข้แล้ว มันสิออก
มันเป็นเส้นอยู่ข้างข้าง
สี่ห้าสี่จุด
ดังปุดปุดปุดออกเลาว่า
สี่จุดสุดท้ายนี่ มันสิออกคือจั่งมันขี้กระดูกไว้มันก็พุดออกไป มามื้อนี้มันก็พุดออกน้ำตาแตกพู้นเดะบ่แม่นพุดค่อยๆเดะ
แม่น
จะย้อนเพิ่นว่าคุมจั่งซี้บ่ได้
มันปวด
บัดนี้มันคุมจั่งซี้ได้
อย่าฟ้าวคุมแรงหลายล่ะมันคงแต่ใหม่ใหม่
แต่ว่ามันก็ขาเข่ามันก็ธรรมดาขาเข่าบ่ดีเพิ่นว่า
หัวเข่าบ่ค่อยดี
บักบ้าบ่ดี
แม่น
บักบ้าหัวเข่า
เนาะพี่น้องก็
แต่แค่นี้ล่ะ
มาเว้าสู่กันฟังมื้อนี้กับ
รถล้มก็มีแต่แค่นี้ล่ะ
นี่ลดลงแต่ยังเจ็บนิด
จักหม้องใดล่ะหม้องนี้ไว้อยู่
ๆหม้องข้างๆ
บ่เป็นหยังดอก
ไป
มันฉลองวันเกิดให้ซื่อ
ฉลองวันเกิด วันเกิดมื้อนี้ล่ะนี่ กับได้กับข้าวไปวัดพร้อม
แต่ว่า
ไปซุมื้อเด้อพี่น้องไปซุมื้อย้านบ่ได้กินข้าว แล้วยายจะบ่ได้กินข้าวพวกยายๆหมู่นั่นล่ะ
ญาติพี่น้อง
แม่นญาติพี่น้องเราก็เอิ้นมาหมด ไปน้องบีขอตัวไปก่อนสำหรับคลิปนี้
เอิ้นก็เอิ้นเทิงชื่อเทิงนามสกุล
เนาะ แม่นเอิ้นชื่อเอิ้นนามสกุลหมดเด้อพี่น้องเอิ้นชื่อเล่นบ่ได้เดะ
หยาดน้ำลง
<laughs> เอิ้นเราต้องเอิ้นชื่อจริงเพิ่น
ฝากแม่นางน้อยธรณีไว้ให้เพิ่นนำ
แม่น ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามเนาะสำหรับมื้อนี้น้องบีไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำกราบสวัสดีพี่น้องจ้า